สวัสดีครับวันนี้ SJgadget จะมารีวิวสินค้าเป็น BLUE LASER 1 วัตต์นะครับ ตัวนี้เราจะให้หัวเปลี่ยนลำแสงไปให้ด้วยกันทั้งหมด 5 หัวนะครับ จะมีลักษณะลำแสงที่เปลี่ยนไป 5 แบบพร้อมกับตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จแบตเตอรี่นะครับ 2 ก้อนชาร์จได้ทีเดียวพร้อมกัน 2 ก้อน พร้อมกับถ่านนะครับ ขนาด 3.7 โวลต์เป็นถ่านชาร์จได้นะครับ ตัวนี้ นี่ครับผมเวลาเราเสียบเข้าไปในช่องชาร์จถ่านนะครับ ตัวนี้สามารถเอาไว้ชาร์จติดตัวไปพกพาได้สะดวกนะครับ เป็น wall charge นะครับสำหรับเอาไว้ชาร์จผนัง ส่วนตัวนี้นะครับก็คือตัว BLUE LASER ของเรานะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มกดปิดเปิดนะครับ ตัวนี้เป็นด้านหัวลำแสงนะครับ เป็นด้านหัว วิธีการใช้งานก็คือหมุนทางด้านท้ายออกมานะครับ แล้วก็ นำถ่านตัวนี้ตอนนี้ผมชาร์จถ่านไปแล้วนะครับ ก็จะมีตัว ลำแสงออกมานิดนึงนะครับ ตอนนี้พอเราขันปิดออกไปนะครับ แล้วเวลาเรากดนะครับ จากด้านท้ายนะครับ ตัวลำแสงก็จะออกมาเห็นไหมครับ ตัวนี้ BLUE LASER ตัวนี้เราจะเพิ่มความเข้มข้นของแสงเข้าไปด้วยนะครับ ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้วิธีการใส่หัวเปลี่ยนลำแสงนะครับ เราจะให้ไปทั้งหมดด้วยกัน 5 รูปแบบนะครับ ตัวนี้ในความเข้มข้นของแสงของ BLUE LASER ตัวนี้นะครับ สามารถจุดไม้ขีดไฟก็ติดได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปสาธิตวิธีการจุดไม้ขีดไฟให้ดูนี่นะครับผมเห็นไหมครับ ตัวนี้สามารถจุดไม้ขีดไฟได้ติดเลยทีเดียวนะครับผมด้วยความเข้มข้นของแสงนะครับผมตัวนี้ก็จะสามารถจุดไม้ขีดไฟได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเวลาเราเปลี่ยนหัวนะครับลำแสงที่ออกมาจาก BLUE LASER นะครับ จากเป็นเส้นเดียวก็จะเป็นลักษณะที่เป็นลวดลายนี่ครับอันนี้แบบที่ 1 แบบที่2นะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนดาวกระจายนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะเอาไปนำไปใช้งานแบบไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบที่ 3 นะครับ ตัวนี้ เราจะให้ไปด้วยกันทั้งหมด 5 หัวนะครับ 5 แบบนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบที่ 4 เห็นไหมครับ ก็จะมีรูปทรงที่สวยงามแตกต่างกันออกไปนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้เป็นแบบที่ 4 แล้วก็จะมีแบบสุดท้ายนี่นะครับ ผมเป็นลักษณะคล้ายๆกับวงกลมนะครับ หลายๆวงซ้อนกันนะครับ ผมตัวนี้สนใจนะครับ ผมติดต่อสั่งซื้อ add LINE นะครับ พิมพ์ SJgadget มีแอดอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ หรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ 091-720-3425 SJgadget สวัสดีครับ